เห็ดพ่อแม่พี่น้องเห็ด อ้อมาเหิงแล้วค่ะ หากเห็น ไม่ได้เวลามา โอ้ย ทากเอาไปกินเมิดเลยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดอัน เห็ดเนื้อไก่ว่าสันพ่อแม่พี่น้อง กินก็คือเนื้อไก่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดเนื้อไก่ ปีที่แล้วเราขึ้นออกมาอยู่สูง ปีนี้ลงมาต่ำค่ะ ชื่ออันทากเอาไปกินเลย หากก็เห็นพ่อแม่พี่น้อง เพราะไม่ได้มานะคะ เห็ดหนังไก่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่เยอะงามเพราะว่า เราเกิดต่ำโพด ทากกัดพ่อแม่พี่น้อง
Dafür. Da kannst du fast mit zeichnen.
เอามีดให้มามี่หน่อยได้ไหมลูก
Nein, nein, das mit der Füße selber.
นายกิบเมส เราเกิดต่ำโพดพ่อแม่พี่น้องปีนี้ แต่นั่นเลยก็เลยเก็บค่ะต่อคันเฮามีเก็บ ฮัด เก็บมามีเมสซะสิ คม เพราะเรามีเก็บแต่เราก็เท่าค่ะ ที่แรกว่าเรามีเก็บแต่เรา <laughs> ได้ล่นเอามาแล้วน้อยหนึ่ง เราเก็บละมื้อนี้เราเอาไปลาบค่ะ เราไปลาบกิน เจอไหมลูก พี่วิลเลียมเจอไหมครับ Messer, Schatzi. Danke. Gib Mami. Oh. Messer soll nicht werfen, Schatzi. Das gefährlich. Sehr schwer, Messer.
Hier hat jemand eine Zigarette liegen lassen. Oder ist ein Kollege von Wesley.
Ja, natürlich.
Ja, dann liegt sie da.
เพื่อนของพี่เวสเนี่ย
Heb's auf und schmeiß den Mülleimer.
ตัดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัดเห็ด โอ้ เราเกิดขึ้นลงลงแล้วแต่ซื้อเราเดินไป ปกติเราเกิดอยู่มองนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นเทิงไปอีกค่ะ อันนี้หากเห็น โอ้ย แสดงว่าเราอ้อแต่หึงแล้วแต่ภาพไม่ได้มานะ เอ้า เอ้า วิลเลียม
Hat der Nacktschnecke.
ลูกคอยย้วนอันทากมาซื้อคอยจักแม่ยานเอสเสื้อซ้ำโอ้ยคือแปลกประหลาดแต่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ในสวนน่ะเป็นสีส้มพ่อแม่พี่น้องแดงแบบส้มๆนะคะ ผ้าเอามาลงโซนค่ะ เป็นสีชมพูโอ้ งามขนาด เป็นย้อนดินเนาะค่ะเนาะและธาตุอยู่ในดินนะคะแล้วก็เลยเป็นสีพ่อแม่พี่น้อง เป็นในนี้เนาะ นะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
Was müssen wir nachher mitnehmen?
แต่ต้นซาดมาราสเบอร์รี่ ค่อย
Äh, viel kleiner als der neue, hä? Philipp?
ไม่ได้มาเก็บเลยค่ะโอ้ย
Kleiner, ne?
หนาวทิ่มไปหมดเลยค่ะ
Damit so.
ราสเบอร์รี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไง ราสเบอร์รี่แล้วน่ารักน่ารักหลายๆค่ะ โอเค หนาวไปหมดเลยค่ะน่ะ ราสเบอร์รี่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> น่ารักมากเลยราสเบอร์รี่อร่อยด้วยนะคะ เบิ่งมาอูบเหิงไว้ไม่ได้มาสวนเลยพี่น้องสวนหกๆเนี่ยโอ้ <laughs> โอ้ น่ารักหลายๆค่ะมาอูบมาอูบพ่อแม่พี่น้องมาอูบ สวยมากเลยสวยมากเลยลูก หอมค่อยกระล่งโหมาแล้วค่ะ มีมาอูบ มะเขือ มะเขือเปาะครับมีติดหน่วยเฮอค่ะ เป็นตะดอก แล้วเราก็ล่นไปเองค่ะ มีติดหน่วย มะเขือเปาะบ้านเฮาอันนี้ มีเป็นหน่วยค่ะ มีได้หน่วย แล้วเป็นดอกเป็นหน่วยมาอยู่แต่ ล่นไปค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีหน่วยเพิ่นมาเธอนี่เพิ่นไม่เห็น ล่นไปเลย โอ้ยมาอูบนี่แล้วงามแต่แต่พ่อแม่พี่น้องมีหน่วยเดียวด้วยแหละ ขอบคุณหลายๆงามขนาดค่ะ ส่วนก็ไม่เท่านี้เลยค่ะ ปีนี้แทบไม่ได้เอ็ดเพลเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยุ่งหลายๆค่ะยุ่งงานยุ่งเวะนี่ล่ะ ไม่ได้เวลาพร้อมค่ะ เพราะเวลาวันหยุดก็เมยนะ ก็เลยไม่ได้เอ็ดเพลเลย ละ อ้างมาเด้อฝรั่งเด้อป่ะนี่ มาเด้อฝรั่งดกคักดกเนี่ยโอ้สุกแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องเป็นนั่นล่ะ เริ่มสุกแล้วหน่อยนะเบิ่งเนี่ย อันมงๆนะ อัน พันธุ์นี้ล่ะเป็นมีแม่นหน่วยใหญ่ มีแม่นหน่วยใหญ่ไปเลยค่ะแต่ว่า แซ่บหลายๆค่ะรสชาติกลมกล่อมรสชาติดีหลายๆพันธุ์นี้ อันมะเด้อฝรั่งนี่มีหลายสายพันธุ์โอ้ยสุกหลายหน่อยพี่น้องโอ้ยก็ได้เก็บละอันนี้นะ
Ach, die Schuhe aus.
โอ้ สุก โอ้ยอันแห้วไปแล้วก็มี เออ เป็นแน่นอนนะ เป็นนั่นนานละ พาดตอนกิ่งไว้จังละไซได้เสมอ อันนี้ตอนน้ำพาตอนน้ำตอนน้ำไว้งวดก่อนได้ผลพ่อแม่พี่น้องก็เลยตอนน้ำไว้น้ำเริ่ม หมดละ อันนี้พาตอนนี้แบบโอ้สุกหลายหน่วยมื้อนี้ เดี๋ยวพาอะไรได้เก็บอีกแล้วแต่อยู่สูงขนาดผมโอ้สุก สุกหลายหน่วยอยู่ค่ะ เออ มาเด้อฝรั่งค่อย แย่งแล้วแย่งอีนี่ล่ะ โอ้ยนะ <laughs> แล้วได้เก็บแล้วบัดเนี้ยโอ้ยเก็บเบิ่งดู เก็บซะก่อนเด้อจ้ะ ยื้อถึงบ่เนาะ โอ้มันยื้อมีถึงเพิ่นพี่น้องล่ะ อันน้อยดำๆน่ะล่ะใหญ่ๆนะมันสุกนะคะ อันน้อยนั้นก็สุกค่ะหน่วยที่หน่วยใหญ่ๆนะมันละสุก หน่วยนั้นก็เก็บได้ละค่ะ คือพาแล้วไม่มักกินแบบเละๆโอ้อันแห้วไปเลยก็มีนะอันนั้นก็แห้วไปแล้ว โอ้ โอ้ยได้เก็บมากก็ได้เก็บไปเลยล่ะ อยู่สูงว่าพี่น้อง แล้วปิดกล้องเก็บซะก่อน ผ้ายางเลาะสวนสวนก็ไม่ได้เพลอ อันเมื่อกี้นี่ไปถ่าย สวนเพื่อนบ้านมาโอ้ย มาอัน มาเพลอวะ อันนี้นะต้นอันนี้นะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาองุ่นของเพื่อนบ้านนะงามงามของเฮานะ มีแต่เบอร์พ่อแม่พี่น้อง มีอยู่สองหน่วย เป็นนานแล้วยังวะ <laughs> อันนี้ก็ <gasps> โอ้ยว่าเราปิดกล้องไม่ได้ปิด โอ้ มาอัน โอ้อันนี้ที่ถ่ายพาถ่ายคลิปไว้อันนี้มีใหญ่ อันนี้ใหญ่ โอ้มีแมนมะละจีนเออมีแมนมะละอัน มีแมนมะละจีน มะละขี้นกโอ้ดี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  ที่ซื้อมาอยู่ในรูปเพิ่นติดเป็นมะละจีนพ่อพี่น้อง โอ้ยเป็นมะละขี้นกโอ้คักจ้ะโอ้ยมีสองสามหน่วย สามสี่ เป็นนั่นนะ โอเค ขอบคุณหลายพ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมมายามมาเบิ่งมาแย่งอย่าแทรกอย่าขืนแทรกเด้อ มีขืนแทรกพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเราปิดกล้องเก็บมาเด้อสะก่อนหั่นน่ะเห็นบอกพ่อแม่พี่น้อง อันดำๆนะสุกแล้วค่ะ โอ้ยมีหลายโน่อยู่ มีหลายโน่มีหลายโน่เดี๋ยวเก็บสะก่อนเด้อ ขอบคุณหลายพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ ละกัดเธอเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม หวาน หวานแซ่บขนาดค่ะ รสชาติเราดีขนาด อืม บัตเตอร์ฝรั่ง ตอนขยายพันธุ์ก็ง่ายค่ะ